บอลและกับฮันเพียงวัตสุขุสกุลสูบังสูบอนเดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ดันด้นด้นดันไปใส่อะไรบ้านี่นพวกเราหอดใส่อะไรนี่บ้านขะยองโอ้หอดบ้านหอดบ้านเ่าหอดบ้านดองแล้วดองดองเน่าหอดบ้านนั้นเ่าอะไอนี้แล้วกำลังเดินทางไปบ้านนาบ่อพี่น้องเอ้ ไปเที่ยวได้หมดอนนี่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียววันเสาร์หน่อยเหมืนี้กา่มนีนายไปเที่ยวแล้วมือนนี่ลูกน้องก็ได้ไปเที่ยวงานพี่น้องยไปเอาบุญเอาแบบภาษาบ้านเอาไปเอาบุญจากจิตได้บุญได้บาปใน่าบาปพอเอาเอาแต่บุญไปเที่ยวงานบ้านนาบอพี่น้องได้ข่าวว่าเพิ่นมีบุญตฮ้ยตลาดตลาดน้านี่ตลาดน้าปอที่คือเรื่อ้หวานนี่หวานัางตัวนี้มันเที่ยวไปเที่ยวมาเนอะมัน บอลลอประลอถูกฟางพี่น้องเสิพยายามทีมงานยูทูเบเบอร์บัตนาบอพี่น้องทีมงานอนณาเปล่าเตียบนหน้านนองสาวไม้กว่างานบุญบาตเได้ผลไ,ได้ได้ข่าวอ,อาบุธอางงกุธก,ก,กินข้าวปุ่นแบะบุญบาทเาอาออกับสีม,สม่วงสีควายเลยแั่แบบเ้เดินทางมเได้ท<ม>ีมงานมด อบางเฮนาทีโซเฟอร์เห็นทางหลังสาวสุปะนีไปเคมสา่อเกดเจิมซองเจิมซองคืนสีใหม่ดีใจน่ๆเนสีแล้วพี้กดีใจนมาด้วยซื่อซองใหม่อีกนใ่จงไดเลย่้ซื่อซองใหม่อีกเออพี่น้องเด้อฝากซอง จะซ่อง่องไม่ในในล่างเก่าก็ได้จังหวะสั้นตลแต่ก่อนนั่นก่อนซ่องคือพีชสางได้ๆเป็นเวลาเก่าสิบวันอะที่ว่าในน้ำพี่น้องคนโหดอยู่อันนั้นพิธีไทยล้าเบาฝั่งโคงบาดีหลังจากที่วิดคดีแหละพี่น้องวิดคดีความแหละเพิ่นใไซโคลเออเป็นเวลาเก่าสิบวันหลังจากที่อันนั้เห็นพิชกคตรยูทูบพี่น้องเลยลา ลาปตอนแมวละบาทนี่อือก็เลยเอาไดไอเดียใหม่เปลี่ยนสื่อส่องใหม่เลยว่าครับสูตรใหม่ลาบใหม่องไปดูดเอาข้อมูลเลยนะคลิปยังกระ่างเขาตรงนี้ในน้ำเปล่าขาวพ่นผ้าพื้นบาทนี้เอาซ้ำสีเพื้นสีม้วนบาทเอง ฟามหมวนฟาเพิ่อน <IZ> e อย่างเดียวเออยืดเที่ยวสองนี่เลยแหละสิบเอ็ดเซาง่ายกว่ากันเออเอาแต่ขมวดขมซึนนะมานำเสนอสองนี่เอาลาฟาเพิ่นเออสองง่ายเรบ่อยเนี่ยนี่เลก็มีสองสมหองอีเด้เบาเขาพรวิธีลาวตอนนั้นวิธีชีวิตเจ้าลงสองนั้นเออเบราว่าคลิปเกี่ยวกับความบันเทิงขมวดขมซึนนี่ก็สิเอาลงสองนี่แหละไปลักสัตว์ก้าฝากดในก็แล้วกันเด้อ พี่น้องป้องายเพื่อนมีดเอฟซีต่างฝั่งเลาฝั่งไทยมีเด็ยว่านยังอยู่แลสวคนคนโดยสารระทันเบิร์ด้วยมาทังอีกกว่าบาทนอนดาวแม่เลี้ยงเดียวหอมลูกไปนำหอมลูกนโน่น้อนหน้อยเฮ็ดยังกันก็นอนกันแต่สบายดีปะลุงไหมสบายดีปะลุงสบายดีอยู่ด้วยมะนาวยู่ไปาสไปาสลูกไปายไปบุญไม้ ก้มแต่เศร้าแ่บ้านเออแปวบุญบนแม่ไม้ชางเราลินยังกินข้าวตงคนน่มแต่เศร้าพอนองมะนาวตอนนี้ก็เริ่มสีเบี้ยนหัวเลยมาวเราโหเอนมะนาวบ่ถือกับปันโหลดปันไดบ่ถือกับรถลหญ่เริ่มนดนไปเออแต่กับปลาาบ่ไดไบน้ำลุงบางอดอส่โอเคสับเปิดเพลงให้มะนาวพ่อได้เอ็นบกเป็นวินาทีไปฮอดนาบุระบ้านน้บ่อจัง อัพเดตในพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางบ้านเพิ่นเพื่นสีมีรายการยังแนววันนี้จังหวัดอ้าวไปเดินทางต่อบ้านเมืองครับลงไหวไหวได้เนาะดูบุญบ้านเน้องข้าวและติสิีกุนทางทีหอดเทือนแล้วหอดเทือนน้องใหม่เนี่ยจ้ะอ๋อแล้วบ่อดแล้วบ่ยเป็นมาก่อนแล้วบ่ยแม่รถเท่าขอบ่นี่ เต้นยีต้นก็มาบเพรเฮือนบอกสุบันคืองามแต่ว่าสีเขียวเติมอยู่ปเป็นสีฟ้าสดใสอ่อนแล้วพี่น้องออดแล้วมาหน้าหน่อยบัสสลังงษ์บาดนี่ยอ่อนจุดที่ไม้ปลายทางแล้วอ่อดแล้วพี่น้องออดแล้วอยู่ไซแหละงานบุญไหนอยู่ไซแล้วบาทพี่น้องเลยงานบุญคือสิเมนยูอัด để tông... mà hao tung mò về pì non con về chơi con đấy này lóc má ban ở đấy bàn... leo pì non leo hót ban na leo à tố. để chậm có gì không này ừ? bao <laughs> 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 ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้กองเพื่องพอดีคือใหญ่เถอะวะสบายดีสบายดีอ่าโตปกติเาตราปั๊บกล้องใหม่ก่อนเมื่อคืนเป็นนี่นี่ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วบ่ก่อนนั่นนั่นบ่ให้ฮุบเอาแบบนี้รถบ่เ <c oughs> หลือสิอัดอันอนั่น,น,นเป็นก้อนซะก่อนเออเอาสบายดีสบายดี เจ้าของบุญเจ้าของบุญเนี่ยนี่น้องไม้คนสวยสวัสดียันโอ้สวัสดีสวัสดีตัวว่าพออาจารย์ใหญ่ได้หน่เนาะสบายดีเอ้าสบายดีแบบสากลก่อนอ้าวอาจารย์บุญต้นบุญต้นชาแนลสบายดีบ่าเตี๋ยบปอนี่เอ้าเห็นตัวจริงได้หนิโอ้บ่าเตี๋ยววันน้าเห็นแต่ได้หูเห็นตัวจริงบาดนี่ป๊าตัว มาเต้นบอจานมาเต้นแเศ้าพูนะมาโตมาันเอาหัวน้าหัวต้นทางเลี้ยสนนะมาตต้นมะคุงคนดึกแท้นี่มะคุงพันใดวันนี่ว่าคือดกเตอเออคนผัดอันลูกบดกเนาะเจ้าของบัดลูกบดกลูกผู้เดียวบัดมะคุงมันคือลูกหลายอ อะไรผักเลยรัก,กว่ะหอดแล้วพี่น้องหอดแล้วบัตรหอดบัตรนาบออลไรเด้อพี่น้องเลยโอ้สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นองค์มายาม,มั่งนี่อาจารย์เลยเขาคุณเล่าจากมาพ่อพบกันน้องจิ๋วบัดหนนะ้ากลับไปกินปีใหม่ กินที่ไม่อยู่ไซแหละโดยสบายดีสบายดีเจ้าสบายดีสบายดีโดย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 สิบปีร่ำเศร้าปีร่ำจังเห็นกวางมะยมมังคนว่าเขาขึ้นเหล่าจังเห็นเจ้าเถืออะไรยาพี่น้องเลยมากัน โมัมนไดนมามือเปล่าได้พี่น้องเอาตู้มา้ยนได้ทีมงานนี่ได้ทีมงานสายบันเทิงเราหนักร้องโคศกอาจารย์มือคี์บอร์ดมาเพียบดาวเด่นแดนเซอร์ธรรมดาเด้องานนี่เดี๋ยงานนี้มีมวลแน่นอนสั่งงานนี่เนี่ยไปดีตามกันเนี่ย น้องดาวแม่เลี้ยงเดีเอาไม่ก็บอกพูดจานี้สุดอืมขักขักมันนี่ครบทีมแล้วมีม้วนแล้วมันนี่มีม้วนแล้วมันนี่ครบทีมเลยโอ้นักห้องกับเกียร์อ่อล่ะนะอ่าทาแต่ไม้พาแต่ไม้กับคีย์บอร์ดอย่างเดียวขัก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 มันนี่ขาศ น้องจิ้วบานาบอกโอ้สาวจิ๋วบานากันคือบอกไปกินปีใหม่ของกันสามีเพิ่อนหรออยู่ไหรักสามสิบหาคนอ่าเกือบเกือบครบทีมเกือบเบครบทีมมาผู้่เอาบอจันเดี๋ยวเอาน้องนาง้างเขื่องมานำ อออเออผูได้พอกัดเตืองได้พอกัดแต่ผู้แล้วแต่อันกินก้อยกุ้งหยุดน้องเป่าเตี๋ยผู้พี่กายเดี๋ยวผู้ <c oughs> ปีนี้<แ>จักเพิ่นนัน่นจูเปล่าบอ่อเรื่องนี้ได้ใช่เลยจักพนันจะไ,ได้จูจ<ะ>บ่ได้<อ>บได่บได้ไปน,น้ำพิ่นทำเถื่อนที่ชองนั่นเออไปแต่มือนั้นแหละมือพาก,กันสอนกินนั่นแหละเออน้ำลายผู้อืมแต่ว่าปีนี้จักเพิ่นได้กินเปบ่าเรื่องวันนี้ได้ เออกับกัแล้เอามาใ้หน่วยใหญ่แล้วอามาตูดยหัวาวสยโอ้ยน้ำนักอ่ะหน่วยน้อยไขรแน่หิวแล้วรสรัศมีลุงปันไตเล่เฮ้ยขมาวด็ดังอืมไข่ปลาตุลาอออืมโอ้ยอยากใมันพึ่งพ um, ึ่งอนะเด็กนี่อืมให้มันตึงๆก็ใจไม่ใจน้องงานใสหม เบอ่อยังไปเบื้องหลังครัวพนก่อนพนจีดสอยจุบุหรี่จีซอยเซ่เอ้อเต้พนมีหุดสวนมันผุดวะอยู่ข้างบ้านพนนี่สวนครัวสวนครัวพนมีพักมีสีซ้อมพักหอมพักสีอีกตู้อีต่างมีรบเป็ดนี่ไป พบ่สวนนั่นวุยอันยู่ยนี่กับสวนคือกันเนาะสวนน้อยอ่มีขบเบิดกล้วยอ้อยสอยปีโอ้สวนผักสวนมีเพิ่อนอยู่หลังคัวพีมีหดคอกไก่โอ้ขักเลยขักเลยบนเขามาทาั้งลังบ้านจักเถือโอ้ขบสด พักกินกับลาบพินน้องพักซี่พักหอมพักซี่ลา้าพักซี่ฝรั่งพักบัวพักกาดพักสลัดครบสุดหัวขาหัวสีไข่โอ้…คนมีขา,นขาเนาะบม่ได้มีแต่ขาหัวสีไข่ก็มีเออมกเขือมาแข็งมีครบเบิดลักขักขัก,ขก,ขก ของเขากะหากะไงบีอ่ะส่วนพักขังเฮือนเขากระไดอ่าโดนโดนจะได้มายามกันเธอหนึง่งโอเคโอเคโอเค,อ,เคอ,อ้าวเออนะคอยเห็ดคอยก่อคือแตนก่อหังคนว่ะโอ้จนได้เอาอันพระเพรมัดไว้บนบ่นี่มันนักหมากอย่ามันล่มบ่านี่ โอ้ยเอานายไปเดียรจานเลยวัดดันอยากกินเบิดอะไรได้กันให้มันสุกมันยังไว้เอานาเอาแนวมาเลยเลยก็ศีนาคักวะโอ้มันเป็นดันมะขุ่งพันพื้นบ้านเท่านี้นะคนเสียได้มันเนื้อเหมือนยังดอกเอออโ้มันทั้งนาทั้งอันนัหนได้ทั้งดกทั้งมันยืนได้อัหนก็ันมะขุ่งแนวพันพื้นบ้านเท่านี้ มันบริคือพันเกษตรพัน,นีนยังกะ็ะจะสมือนี้ได้อ้าวโอเคโอเคเอาสำหรับคลิปนี้อีนีนี้อัปเดตซรัพนี้กันสักก่อนเดินทางมาหอดจอดถึงเป็นทีเหียบหอยพี่น้องเลยพอดีรอถาทั้งเจ้า,จาของงานเมครัวเป็นแต่งอยู่พวกกินจังหวะกันมีรายการแนวได้กัดจ้างอัปเดต ้พี่น้องเอซได้ติดตามโดนๆจังมายามกันเทะหนึ่งจะมีรายการสังสรร์นมนซื้นกันแนวใดจังหวะกันอีพีต่อไปอถามข่าวสารทุกสุกดิบกันสก่อนทีมงานยูทูบเบอร์สซยบันเทิงเขาไปหอดขันได้หรวอเปล่นตัดดุ่งตะเรื่องเมื่อหนาอยู่บอกเนาะอาจารย์นี่ยังกับอานาลกเปลี่ยนบทเรียนทำกัน โอเคโอเคอ้าวคลิปนี้สำนีก่อนเด้อขอบใจสำหรับการติดตามคลิปหน้าอีพีหน้าพอกันไหม